สบายดีพี่น้องสะดุกก็มาส่งสาวอ้นเพิ่นสิเมื่อบ้านเด้อจ้า
สะดุกเพิ่น
เมื่อมหาไซ
แม่นสะดุกเพิ่นมาส่งอ้นเด้อพี่น้องเด้อสิเมื่อมหาไซ
เพิ่นลงรถเมื่อกี้นี่
ส่งขาดพี่น้องอ้นใช้เบิ่ง
กางเกงจนจีก ไม่มันเป็นน้ำความไม้คานไม่แหน่งนี่แหละจ้า
ไม่ แม่นอันอ้นมาอ้นย่วงลงเลยไม้มันเกาะพี่น้องจนขาดผมดูนี่
ได้ไปซื้อใหม่มาส่งมัน ถ้าสะนอมอยู่เนาะพี่น้อง
ส่งขาดเด้อพี่น้อง ถ้าสะนอมอ้นสิเมื่อมสะนอมเด้อพี่น้องเด้อคืออยากมืดเนาะสะดุก
แม่นบ่ มันเป็นอะไรมันมืด
เออคือว่าขาวอ่ะดิ
ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาจะมาส่ง
เออคือว่าขาว
มาส่งสาวอัน
ป้าพี่น้องอันเฮ็ดหยังผิดพลาดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องใครแต่ปากบ่แตก
ลงเพิ่น ลงนี่แหละไม่คานเกาะจนดมฮอนหน้าผากอัน
แม่น บ่
ดมฮอนหน้าผากสาวอ้น
โทษโพ
พาสานอมยังบ่มาเนาะ
แม่นแต่พี่โอนว่าสิขี่รถโดยสารเมื่อเนาะแล้วเพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิไปตลาดยมราช
แม่น
แล้วรอให้โอนน่ะทางเมื่อพร้อมเพิ่น
เอารถแม่แหน่งมาส่งเพิ่น
แม่น
เอามากะเกาะกางเกงค่ะ
ไปสอนจูนุชพังอนุชสิหัวขวัญแล้วถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพิ่นเซ็นในคลิปดอก
อ่า
เอาขอบใจหลายๆเด้อ
เอาขอบใจเด้อข้อยสิเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบายแต่ดุกสิไปก่อนพี่น้อง
เออขอบมกขอบใจหลายๆมาส่งกะ
เออ
อ้นก็รอสาวนอมเด้อพี่น้องเด้อเครื่องที่อ้นซื้อเมื่อก็มีอันนี้ซื้อมาให้นางไข่มุกหลานเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นปลาส้มปลาจาวปลาอย่างไรมีข้าใบขี้หูดหัวจีไข่พี่น้องซื้อเมื่อไว้ใช้ไว้กินนะพี่น้องเลย อ้นก็รอสาวนอมยังบ่เห็นมาพี่น้อง ส่งขาดพี่น้องเอ้ยไปเกาะกับอันไม้คาน ไม้คานเกาะอันเขาเคียบแม่แหน่งเพิ่นไปขาย ย่วงลงมันย่วงบ่วิดพี่น้องมันเลยไปเกาะก็เลยขาดซะ เอาอ้นก็รอสาวนอมอยู่นี่แหละพี่น้อง สะดุกเพิ่นก็เจ้าขายข้าวเคียบ
ขาเมื่อก็มีคนเมื่อนำเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> มีคนเมื่อนะเพิ่นอีกพี่น้อง <laughs> ข้าเมื่อก็มีอันคนเมื่อนำอีกเพิ่นเอา สะน้องเพิ่นแซดมาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวโอนสิสต็อกกล้องไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิโทรหาสาวนอมมาเอาใส่ละ โอนก็ได้โทรหาสาวนอมเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นติดไฟแดงในสี่แยกเนี่ยพี่น้องนี่ ติดไฟแดงอยู่เพิ่นว่าค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง รอพี่น้องก็รอสาวนอมมาเนาะ รอไปน้ำอ้นนี่แหละพี่น้องเลย รออยู่หั่นแหละเพิ่นว่าตอนนั้นเพิ่นก็มาแล้ว อันนั้นก็คือสี่แยกไฟแดงหลักสี่พี่น้อง ของเมืองท่าแขก อันนี้ก็คือทางเมื่อบ้านอ้นนี่ทางเส้นนี้ เมื่อมหาไซ เมื่อมหาไซเมื่อยมราชป่านามบัวลพาไซบัวทองเด้อพี่น้องเด้อเมื่อทางนี้ ถ้าเมื่อสอนอมพี่น้องเลยแม่ว่าเพิ่นมาเลยนี่พี่น้อง <laughs> เพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อสอนอมมาเลย
มาสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาคนเครื่องขึ้นก่อน เดี๋ยวอ้นก็จะขึ้นรถเด้อพี่น้องนกตกตายเลย
อืม
อันนี้สาวนอมพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้อัน
อ่า
ถ้าเมื่อน้ำเพิ่นทำไมแต่สิเมื่อแต่เช้าพุ่นได้สาวนอมเอ้ยแต่เจ้าโทรมาพุ่น
เออ เออ พี่น้อง
มากับลูกชาย ลูกชายกะ
พี่น้องการทะเลคลิปซ้ำมันนี่สิไปคลิปบ่คลิปไทยขายเครื่องนิยมมาลาดพุ่นละ
นั่งก็ปกเนาะ บ่
อืม
ไปขายเครื่องบ่นี่
เออที่ไปซื้ออันเขาขายฮะนะซื้อเครื่อง
ไป
ถ้าเอา
นี่กะสาวนอมกะเริ่มท้อเริ่มถอยเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เริ่มท้อแล้ว
อืม
กะฝากพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคน FC ทุกคนของอ้นเบิ่งซองเพิ่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นแน่เด้อพี่น้องเพิ่นท้อแล้วก็โทรหาอ้นว่า
เด้อพี่น้องเด้อ
อ้นเอ้ยวะค่อยละท้อแล้วว่าโทรหาอ้นวานนี้อ้นก็อยู่เซโนเนาะอยู่สวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเพิ่นโทรหา โอ้กะลงเรือเล่มเดียวก็อยากให้สู้ๆไปนำกันแหละเนาะพี่น้องเนาะก็บ่อยากให้ท้อให้ถอยกระเทินได้เฮ็ดแล้วก็ได้
FC หลายคนอยู่บอกว่า อันบางคนจะเป็นปีพ้นเผื่อได้โฆษณาเจ้าได้ว่าดีเจ้าสาวนอมเอ้ย
แม่น ดีเมย
ปิดหน้ามาเลยลูก
โอ้เบิ่งทางนี่พี่น้องลูกสะนอมก็ได้ฮะ
แน่สบายดีพี่น้องไง
สบายดีนะลูก
สบายดีพี่น้อง
เป็นตาสร้างแต่คือก็ตัวสะนอมแล้วพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
โทรศัพท์กับบริการสั่นดอกพี่น้องเอ้ยมันก็อยากสั่นสะเทือนแน่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ
อืม
สะเพอรถก็คือผัวของเพิ่นแหละนะพี่น้องเนาะแต่อ้นก็สิบ่ได้ปีนกล้องไป
สาวนอมสวนสาวอ้นมาหาบิ๊กกืออยู่อย่างนี้บิ๊กใหญ่อยู่
เบอีกึกก็มาตะแคกสะนอมว่าอ้นว่ะไปหาเบอีกึกปะวะ หักบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
กี่กระเปียกอยู่กับส่งโฮปมาให้เบิ่ง
บ่
อืม บิ๊กใหญ่มาสักแค่ว่ะ มาผู้เบาใส่มองผู้เบาใส่มองซื้อรถใหม่ซื้อรถใหญ่
ว่าใส่มองซื้อรถใหม่
เออส่วนนั้นเพลงเพื่อนได้ทะลุจะเคยล้าน50 ล้านวิวแล้วเนาะ
เออ 6 70บ่หรือ60นี่ล่ะ
ก็ได้แล้วเงิน 50 ล้านบอใส่มอง
ผู้บ่าวใส่มอง50 ล้าน
เอออยากเป็นลูกเขยละ60
เออ วายทวีมเบิ่งกล้องคักแท้นี้
อืม
ลูกเพิ่นก็เป็นตาฮักเลยพี่น้องเป็นตาแพง
ออกมา เอาเข้าไหลบ่ได้เรื่องกับสิ
อันก็คือเส้นทางเมื่อ
เม้นไม่อ้นเนาะ
ทางเมื่อมหาไซเด้อพี่น้องเด้อ คือเพิ่นชวนกับผลิตท่าพลังในมื้อนี้นะ
อืม
คอยหาบ่ได้อยู่โอ้ยมาหลายมื้อแล้วเมื่อหาครอบครัวก่อนเมื่อหาพ่อกับแม่หาอ้ายหาน้องก่อนพี่น้องเลย
เออระดากับเมื่อแล้ว
มาหลายมื้อหลายกะ จะกินหยังอยู่หยังเนาะเพราะว่า
อืมไปกินน้ำมีพ่อ พ่อแม่ก็ท่าอยู่ได้สักคนเลย
แม่นแหละท่าเรื่องท่าอยู่แล้วจะกินอย่างอยู่อย่างหนนะมาหลายมื้อเงินผัดเอาให้เล็กๆน้อยๆนะ
อืม อืม
เฮาก็ไปเวียกเนาะบ่แม่นเฮาไปเล่นซะเนาะ
แม่ เฮาก็ไปหาเงินอยู่เดียวนะ
ไปเวียก ไปเวียกไปหยังหั้นแหละแต่ว่าไปก็แล้วเวียกเฮาก็ฟ้าวมาคืออย่างนี้แหละเฮาก็
ไปเวีย โอ้ยตอนนี้นะ
มาฮอดท่าพลังแล้วพี่น้อง
ขอทางพลังกันเด้อพี่น้อง
ท่าพลังก็คือ
สาวนอมสิไปตลาดยมราชล่ะบ่แม่สาวอ้นน้อยไปเมื่อน้ำพี่น้องเลย ว่าบ่ให้เพิ่นจ้างรถหั้นนะ พอซอยกันได้ก็ซอยไปมันทางเดียวสิเมื่ออยู่แล้วพี่น้องเลย
แม่ เดี๋ยวค่อยสิโทรให้น้องคนมาเอาอยู่แล้วคุก
เออ
สาวนอมเป็นมือกลองเอาไปในช่องแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
เด้อพี่น้องงามค่ะเลยภูเขาก็ได้ สิฮอดแล้ว
เห็นว่าบ่พ้อง
อันนี้เป็นซองสาวอ้นน้อยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ซองสาวน้อมพาแซ่บเด้อ FC สาวอ้นน้อยก็ได้ เป็นกำลังใจให้สาวน้อมเด้อ ฮอดผาห้อมแล้วนี่เนาะสาวอ้น
แม่ทอดผาหอมแล้ว
งามค่ะเลย
ธรรมศาสตร์บ้านสาวน้อย
อืม ภูเขา หน้าแรงวันนี้มาเที่ยวงาม FC สาวอ้นน้อยเลยพออยากมาหามาโลด งามยามนี่
สุดยอดเนาะสนอม
อืม
ว่าเขาถ่ายอยู่โหลดแค่นี้มันบ่นองอะนะสนอมถ้าเอาขี่รถจักรเขาถ่ายลมมันเข้าอยู่
อืม อืม
ว่ารับแต่ทีหลังถอย
นั่งครับ เอ้ยยังในนี่ไรตาเมาเมา เออสิรับเลยแม่เอ้ย
ป้างามมาดิ
สิรับ
ไส้กรอกอีสานนั่นก็แซ่บอยู่สาวอ้นจะเคยกินบ่
ว่าอะไรเด็ก บ่นะมันบอกคือ มันแม่นอยู่บ่ไก่อันไก่อัน
อืม บ่
ใส่กล่อง
บ่แม่นเนาะ
เขาจะมันเป็นไก่จอกนะไก่จอกของ
เออ เออมันเป็นมันแบบไส้กรอกแม่คอยซื้อมาสิปิ้งอย่างไร
สำเร็จรูป อืม
มันเป็นคืออันแบบไส้กรอกแบบอัน มีข้าวแล้วก็มีเส้นร้อนน้ำมันนะ
เออ แม่แม่แม่
อยู่มหาไซก็เจ้าว่าขายแพงแล้วก็เจ้าซื้อไปขายต่อเนาะคันเป็นเจ้าบู้เจ้าซื้อมือยังมาขายได้มันถือกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่นะแพงกว่ามหาไซมหาไซแพงกว่าเขาก็เอาซื้อไปขายต่ออีกสักเทื่อหนึง ว้า
มาแต่เวียงวานซื้อนี่ ไปตลอดได้เพิ่นก็ได้
งามขนาดเลย
มีให้มีหอบ
พี่น้อง
สาวนอมกับมักเดินทางนะพี่น้องไปหันไปนี่เพิ่นก็ได้คือกันกับสาวอ้นสาวนอม
อืม ยังสิมี
อ้นก็ไปหันไปนี่ยังสิได้ลงเมื่อสวรรค์อีกได้นี่พี่น้องเอ้ย
ยังสิได้ไปได้พี่น้องเอ้ยสาวอ้นเอ้ย
ไปใส่อีกบัดนี้
ยังสิเมื่อรักสาวโห
อ๋ออันสิเมื่อรักษาเอาอีกอยู่พี่น้อง
มีเวลายังสิได้เมื่อรักสาวอีกพาพี่น้องผัวเมื่อยาม แม่เพิ่น แบบเพิ่นป่วยหั้นนะบ่สำบาย
อ๋อ
ทางรักสาวให้งาม โอ้
ก็มาเต็มคนเล่นอยู่
เขาแม่นั่นมันเธอกาสิไปหาเพิ่นบ้านมาแล้วสิเพิ่นไปแว่ผู้พามาจะไปพาจะไปเบิ่ง ตอนเฮ็ดใหม่ละงามขนาดเลยว่าสิให้ FC บ่ทุกคนเบิ่ง
คลิปนี้กาซิลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาชัยด้วยนะจ้าแล้วก็สาวนอม
สาวนอมพาแซบเด้อพี่น้องสบายีดีขอบใจ
จ้าสบายด